ในวันนี้จะสอนในเรื่องกระบวนการกรองนะคะ กระบวนการกรองหรือการแยกเศษตะกอนจากน้ำมันเหลือใช้ เพื่อที่จะนำเอาไปทำสบู่แล้วก็น้ำยาล้างจาน พอตรงนี้เสร็จเราก็จะได้ส่งต่อในการทำสบู่ เพื่อมาใช้เองในครัวเรือนแล้วก็ออกนอกชุมชนค่ะ
กิจกรรมการเรียนวันนี้ก็คือจะสอนเด็กทำสบู่นะคะ เรียนรู้การเกิดปฏิกิริยา saponification จากน้ำมันที่เหลือใช้ก็คือน้ำมันจากโรงอาหารที่มาผ่านกระบวนการกรองที่สอนโดยคุณครูสกุลยานะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันที่ซื้อตามท้องตลาดมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าน้ำมันที่เหลือใช้กับน้ำมันที่ซื้อมาเนี่ยมันสามารถมาทำเป็นสบู่ได้จริงไหม ประสบการณ์ตอนที่ตัวเองเคยเรียนนะคะ เราก็จะได้เรียนแบบเป็นเชิงทฤษฎี คุณครูเขาก็สอนการเกิดปฏิกิริยา แล้วมันไม่เห็นภาพเท่าไหร่ พอวันหนึ่งที่เรามาเป็นครูเองแล้วเราสอนเนื้อหาเนี้ยเรื่องเดียวกัน เราอยากจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการสอน นอกจากจะเรียนทฤษฎีแล้วว่าสารทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดเป็นสบู่นะ ไขมันรวมปฏิกิริยากับเบส แล้วก็ได้ปฏิกิริยาเป็นสบู่ คือนอกจากเราจะพูดแค่เนี้ย แต่เราจะมาให้เด็กได้ลงมือทำให้เขาได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดเป็นสบู่แบบนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง คือลักษณะของการมีฟอง การชำระล้าง คือให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็เกิดการเรียนรู้ที่คงทนค่ะ
การลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยเขาจะได้รู้ปัญหา ให้เขามีกระบวนการคิด มีการเชื่อมโยงเป็น มีการวิเคราะห์เป็น คือเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจำได้ดีมากกว่าที่จะเรียนแล้วก็จดอย่างเดียว ในตรงนี้แล้วก็เขาเกิดมีความสุข แล้วก็มีทักษะในกระบวนการเรียนตรงนี้ด้วยอะค่ะ
เราจะแก้ไขปัญหาโดยการนำน้ำมันเหลือใช้มากรองให้สะอาด
คือเราจะทำการทำสบู่นะคะ ก็คือจากนั้นนะคะเอาไปเทลงในบล็อกหรือแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ในรูปลักษณะอื่นนะคะ อย่างเช่น ดอกกุหลาบ
หนูรู้สึกว่าก่อนที่หนูจะเข้ามาทำโครงงานนี้นะคะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นโครงงานง่าย ๆ ค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าตัวหนูเองก็ทำได้ค่ะ แต่พอหนูได้ลงมือปฏิบัติทำจริง ๆนะคะ มันทำให้หนูได้รู้ลึกมากกว่าเดิมอีกค่ะ ได้รู้ถึงทักษะกระบวนการคิด แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำว่ามี detail แต่ละขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าการที่หนูได้ลงมือปฏิบัติทำจริง ๆนะคะทำให้หนูได้รู้ทักษะ แล้วก็ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้มากกว่าการนั่งจำทฤษฎีในห้องเรียนอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนะครับเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากนะครับ แต่พอได้มาทำโครงงาน STEM แล้วนะครับ ก็แบ่งเวลาจัดสรรในการทำงานทำงานจนไปเรื่อยๆ จนลืมการเล่นเกมไปเลยครับ
มีการเล่นเกม มีการถามตอบ มีการสืบเสาะหาความรู้ด้วยตัวเองค่ะจะทำให้เขาสนุกกับการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ
จะเป็นเรียนปนเล่นเหมือนกัน ก็คือเขาลงมือในการทำกิจกรรมเองนะคะ กล่องปริศนาอย่างเงี้ยครูก็จะหย่อนเครื่องมือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นครูอยากให้เขาสังเกตอาจจะเป็นรูปมะนาวเป็นยางลบดินสอไปในกล่องแล้วก็เจาะรูแล้วให้เขาเป็นไฟฉายนะคะไฟฉายอันนึงแล้วก็ให้เขาส่องดูว่าในกล่องนี้มีอะไรเด็กๆจะมีความสนุก ในการค้นหาของที่อยู่ในกล่อง นั่นก็หมายความว่าเขามีความ active และเขาอยากรู้อยากเห็นหาวิธีที่จะได้มาซึ่งคำตอบในตรงนั้นค่ะ เราจะมีการบูรณาการในเนื้อหาสาระเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็คุยกันในกลุ่มหรือเราที่เรียกว่า PLC คือเราจะคุยกันแล้วก็ออกแบบวางแผนว่าเราจะต้องรันกิจกรรมในการเรียนการสอนของเรายังไง เพราะว่าในกระบวนการกลุ่มที่เราทำให้เกิดการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จคือเราต้องคุยกันและประชุมกันวางแผนในการทำงานนั้นๆค่ะ
คุณครูที่มาสอนด้วยกันเนี่ยค่ะ มีเป้าหมายเดียวกัน พอเรามาคุยกันแล้วเรามีความเข้าใจตรงกัน ก็มันสามารถทำให้เราทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น คือจูนกันได้ง่ายขึ้นค่ะ